ครับผมวันนี้นะครับพามาชมนะครับ
ามหานะคะเสื้อรุ่นไหนอยู่เนาะ
งานนะครับจัดแสดงนะครับผม
ในงานนี้นะคะนำมาลดราคานะคะ
ไดโนเสาร์นะครับ ขนมา
30% เลยนะคะหลายๆรายการนะคะมีเสื้อนะคะ
เกือบทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับผมนี่ ขนมาทุกอย่างเลยนะครับ
ของที่ระลึกกระเป๋าหมวกก็มีเยอะแยะเลยนะคะตะกี้เพิ่งไปเสียตังค์มานะคะ
ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับเสือเขี้ยวดาบนะครับ
ถัดไปทางสนามเทรนนิ่งนะคะ จะเป็น Coffee Camp นะคะ
งานนะครับที่
และบาร์ไม่ลับนะคะ
สนามอารีนานะครับ
ท่านไหน
บุรีรัมย์นะครับผม
สายชิลนะคะ สายกาแฟสายนั่งชิลนะคะ อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศเราขนร้านกาแฟนะคะชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ
พาชมไดโนเสาร์นะครับ ดูนะครับไดโนเสาร์นะครับ
บาร์ไม่ลับนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปสัมผัสบรรยากาศอยากให้แนะนำอยากให้เข้าไปนะคะ
เหมือนจริงนะครับกระดุกกระดิกได้ด้วยนะครับผม
เพราะว่า จุดเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลนั่ง ทานอาหารนะคะ ตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดนะคะ ของชมรมนักดนตรีบุรีรัมย์นะคะ จัดแสดงด้วยนะคะ ตรงนี้แนะนำเลยนะ รอบๆสนามช้างอารีนาของเรานะคะ จะเป็นบูธนะคะจำหน่ายอาหารของดีนะคะโอท็อปของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งได้การรับการคัดเลือกมามากกว่า 380 ร้านค้านะคะ ก็ คัดที่เจ๋งที่อร่อยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สะอาดนะคะ ปลอดภัยนะคะ มาให้ท่านเลือกชมเลือกชิมนะคะ หรือใครจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะ รอบๆสนามช้างอารีนาเลย แนะนำให้เดินให้รอบนะคะ ฝั่งทางด้านทิศใต้นะคะ จะเป็นนะคะสวนสนุกธีมงานวัดไม่ว่าจะปาโป่งยิงปืนนะคะ หรือแม้แต่การขี่ไดโนเสาร์ของน้องๆหนูๆนะคะ
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนพาน้องๆเข้ามาแล้วนะคะอยากให้น้องๆสัมผัสบรรยากาศนะคะ
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
กับการประสบการณ์ใหม่นะคะ กับการขี่ไดโนเสาร์นะคะ
เฮ้ย
ซิ่งไดโนเสาร์นะคะซึ่ง
เฮ้ยจับหน่อยจับหน่อย
ด้านในมีทั้งแบบเดินแบบวิ่งนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แบบโยกเยกอยู่กับที่มีหมดเลยนะคะ อยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาน้องๆนะคะลองไปสัมผัสเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ
เฮ้ยกัดกัดกัด เฮ้ย
อยู่ทางด้าน
เฮ้ย เอาหน่อยมา
ทิศใต้นะคะหน้าช็อป
ไอ้จับหน่อยจับหน่อยขอจับหน่อย
เมกาโซนะคะ
อ่ะ มาจับหน่อย
ส่วนในส่วนของเราในจุดแสดงนะคะ สินค้าตรงนี้
มาจับหน่อย ไอ้แล้วแบตหมดแล้วมั้ง แบตหมด <laughs> แบตหมดแบตหมด จับหน่อยจับหน่อย สงสัยจะแบตหมดนะครับนี่ แบตหมดแน่ๆเลยนะครับนี่ แบตหมดแน่ๆเลยเดี๋ยวพาไปดูตัวใหม่ครับตัวใหม่ ไอ้นี่ตัวอะไรเนาะนี่ นี่อะไรเนาะ
บริเวณจุดแสดงนะคะ
โอ
ศิลปะข้องเรานะคะตรงนี้ขอความร่วมมือนะคะเรื่อง
เหมือนจริงเลยนะครับ ดูนะครับหางกระดุกกระดิกได้ด้วยนะครับผม
การปฏิบัติตามข้อตกลงเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ข้อแรกเลยเรานะคะ
เดี๋ยวดูทีเร็กนะครับพาไปดูทีเร็ก
ขอความร่วมมือนะคะ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในบริเวณงานเนาะสามารถ
เฮ้ย เดี๋ยวไปดู กินพืชก่อนนะครับอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
วางไว้ที่โต๊ะบริเวณทางเข้าประตูทางเข้านะคะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะคะ
โอ้
วางไว้แล้วเมื่อท่านเดินออกไปแล้วย้อนกลับมาเอาได้นะคะไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ
ตัวใหญ่มากเลย โอ้เดี๋ยวจะได้ให้ดูแสงชัดๆนะครับ โอ้โห
ไม่นำอาวุธนะคะและที่สำคัญนะคะเราไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่นะคะ
อันนี้เสมือนจริงเลยนะครับเนี่ยเขายกมาจากไหนไม่รู้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ดูนะครับดูตัวผมนะครับ โอ้โห ตัวนี้กินพืชนะครับ ตัวนี้ โอ้มีลูกด้วย นี่นะครับ มีลูกด้วยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่มาจับหน่อยมา จับหน่อยจับหน่อยมา โอ้มีลูกด้วยนะครับ ตัวเล็กๆ โน่นอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้เดี๋ยวพาไปดูครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห งานยังมีอีกหลายวันนะครับ ผมอยู่ที่นะครับบุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของวันที่ 3 แล้วนะคะในการ
สนาม อารีนานะครับบุรีรัมย์นะครับ
งานบุรีรัมย์เขาดาว
ใครว่างๆมีเวลาก็พาลูกหลานนะครับมาเที่ยวชมได้นะครับผม
2025 นะคะก็ 3 วัน 2วันที่ผ่านมานะคะก็
ดูนะครับตัวใหญ่มากนะครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะ
โอ
ช่วงเย็นก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะพาน้องๆนะคะ
้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาเดินเที่ยวเดินชมนะคะซื้ออาหารทานกันนะคะก็ฝากนะคะบอกต่อความสุขนะคะเผื่อเพื่อนๆของเราท่านไหนยังไม่รู้นะคะว่า
ฝั่งนี้ก็มีนะครับไม่รู้ตัวอะไรนะครับมีขนนะครับดูขยับคอแล้ว ขยับคอแล้วนะครับ ใครว่างๆนะครับพาลูกหลานมาเที่ยวมาชมนะครับ
ปีนี้งานของเรานะคะจัดขึ้นวันที่ 21 วันที่
สนามนะครับฟุตบอลนะครับ
24 นะคะถึง 31 ธันวา
ไทยอารีนานะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นะคะก็แต่ละแบบคือเช่นเคยนะคะ
โอ้นี่น่าจะเป็นนก
ฝากบอกต่อความสุขส่งต่อความสุขให้เพื่อนๆเรา
กระจอกเทศนะครับ ดูนะครับ
ที่ยังไม่ทราบด้วยนะคะ ตรงนี้ก็
ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี
ถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะคะ
้ สตีเรโคซอรัสนะครับสติเรโคซอรัส ตัวนี้อ๋อตัวนี้ชื่อเขาอยู่ตรงนี้ ครับ ดินอนิด คล้ายๆนะครับนกกระจอกเทศนะครับ
หมวกปิดตาหมวกปิดตา
ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะพาดูชมไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ
ออกนะเขาโวยวาย
ตัวนี้สติเรโคซอรัสนะครับนี่ ขยับได้นะครับเสมือนจริงนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็น่าจะพานะครับ ลูกหลาน มาเที่ยวมาชมได้นะครับ งานยังมีอีกหลายวันนะครับผม นะครับพิกัดก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนามฟุตบอลนะครับ ไทยอารีนานะครับนี่นะครับ สนามช้างนะครับนี่ นะครับพิกัดนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะนี่ อีกัวโนดอนกัวโนดอนนะครับ ตัวนี้ สงสัยแบตหมดอีกแล้วนะครับนี่ โอ้ไม่หมดไม่หมดไม่หมดขยับแล้วขยับแล้วโอ้โห ขยับแล้วครับยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ครับนี่ทีเร็กนะครับ นี่เจ้าของงานอยู่ตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ดูหางนะครับ นี่ดูหางนะครับ นี่ ทีเร็กนะครับ นี่ตัวนี้ทีเร็กแน่นอนนะครับ เด็กๆทุกคนนะครับอาจจะรู้ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ทีเร็กแน่นอนครับ นี่ นะครับทีเร็กใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับคือทีเร็ก นะครับทีเร็กทีเร็กไทแรโนซอรัสเร็กนะครับ นี่ตัวนี้ โอ้ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยครับน้องๆครับ ใหญ่มากเลยแบตหมดอีกแล้ว แบตหมดหรือเปล่าแบตหมดหรือเปล่า โอ้ ถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับท่านใดนะครับไม่มีโอกาสพาลูกหลานมาชมก็ดูในคลิปก็ได้นะครับผม ก็ให้ลูกหลานดูในคลิปเอานะครับผม ตอนนี้นะครับก็กำลังทำการนะครับถ่ายทอดสดให้ดูนะครับขยับแล้วขยับแล้ว
ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ทีเร็กทีเร็กนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โหก็ดูสดๆไปด้วยกันก็ได้นะครับผมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดนะครับ ไม่มีโอกาสมาก็ ดูนะครับในไลฟ์สดในช่องได้เลยนะครับผม ดูไปด้วยกันนะครับดูไปพร้อมกันนะครับตัวใหญ่ไหมหนูตัวใหญ่ไหมเหมือนของจริงหรือเปล่า เหมือนของจริงหรือเปล่าเหมือนไหม เหมือนไหมโอ้ของจริงเลยนะโอ้น้องบอกว่าของจริงเลยนะครับ โอ้โห ของจริงเลยนะครับนี่นะครับเหมือนของจริงเลยนะครับขยับได้นะครับอ้าปากได้ด้วยนะครับผม ดูอะตัวใหญ่ตัวอ้วนมากนะครับโอ้โห โอ้โห ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก เดี๋ยวอีกฝั่งหนูนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้ตัวอะไรนะครับ ตัวนี้อะไรเนาะนี่ดูทำคอลงมาแล้วโอ้โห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  เอาจับเลยจับเลยจับเลย เอามือไปจับเลยเอามือไปจับเลย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห เหมือนของจริงเลยนะครับ เหมือนจริงเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าคานูทอรัสนะครับตัวนี้ โอ้โห นะครับพาลูกหลานนะครับมาชมมาดูไปด้วยกันนะครับผมไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลานะครับพา ลูกหลานมารับชมนะครับก็ดูในไลฟ์สดนะครับไป ด้วยกันนะครับผมเลยนะครับ ดูไลฟ์สดไปด้วยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนี่ เรียกตัวอะไรเนาะนี่ ดูฝั่งนี้นะครับตัวนี้อะไรเนาะนี่ โอ้โห ดูนะครับลักษณะคล้ายๆแรดนะครับแต่ว่าตัวขนปุยขนยาวนะครับหน่อยาวหน่อแรดยาวมากนะครับ คล้ายๆแรดนะครับ แต่ว่าจะเป็นแรดอะไรนะครับยังไม่เจอป้ายนะครับว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่มีป้ายนะครับไม่ได้บอกชื่อนะครับว่าคือตัวอะไรนะครับ คนเยอะมากนะครับ บรรยากาศคนเยอะมากนะครับผม คนกำลังนะครับ เริ่มทยอยมานะครับ เพราะอากาศ โพเพกำลังดีนะครับผม นะครับ ตัวนี้อีกตัวนะเห็นแต่หางนะครับนี่ แต่หางเห็นหางนะครับ อุ้ยฝั่งโน้นมีเสือเขี้ยวดาบนะครับ มีเสือเขี้ยวดาบนะครับ ฝั่งโน้น นะครับกลับมาย้อนดูตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม สำหรับท่านที่กำลังเข้ามารับชมใหม่นะครับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลานะครับ ที่จะพาลูกหลานนะครับ มาดูด้วยตนเองนะครับหรือว่ามาชมสถานที่จริงก็ดูไลฟ์สดไปด้วยกันเลยนะครับผม เนี่ยตัวนี้ขยับตัวได้เลยนะครับ ได้น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับ โอ้ยมองมาทางนี้ด้วย โอ้โหเหมือนจริงเลยนะครับ ดูครับดู ดูนะครับขยับได้เหมือนของจริงเลยนะครับผม เขาทำมาเหมือนเลยนะครับ ผิวพรรณนะครับ สีสันนะครับ โครงสร้างขนาดร่างกายนะครับ เสมือนของจริงเลยนะครับผม นี่ตัวนี้ตาแววเลยนะครับ มีป้ายเตือนด้วยนะครับผมเวนิ่งนะครับ ห้ามเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าห้ามเข้าไปข้างในนะครับผม น่ากลัวนะครับ เอาความว่าฝั่งนี้นะครับมาย้อนมาทางนี้นะครับ มาดูนะครับเสือเขี้ยวดาบครับตรงนี้ โอ้โหขยับคอด้วยนะครับ ดูครับน้องๆครับ ครับเพื่อนๆครับดูครับ ครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ไม่มีเวลามารับชมนะครับ ก็ตามผมบอกนะครับ ดู ในไลฟ์สดไปได้เลยนะครับ ผมดูครับ ดูในสดได้เลยนะครับ ผม ตัวนี้น่าจะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับ ขนปุยๆนะครับ ตัวโต ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ สำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ดูไปด้วยกันนะครับ ดูไลฟ์สดไปด้วยกันนะครับ โอ้โหมี ลาด้วยอ่ะโอ้โหลานี่มาจากยุคไดโนเสาร์เลยเหรอครับ ยานี่ลานี่ก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย โอ้โหเราเพิ่งจะรู้ว่าลาเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ อุ้ยขยับได้ด้วย ดูนะครับดูนะครับ ตัวนี้ก็ขยับได้นะครับ มีขนนะครับขนเริ่มหักเริ่มขาดไปแล้วตาแดงโล่น่ากลัวมากเลยนะครับเอ้ยดูขยับคอแล้ว เอ้ยขยับคอแล้ว วิตัวนี้ก็แปลกๆนะครับนี่ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเนาะไม่มีชื่อ แต่ว่ามีขนนะครับปุยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าตัวอะไรนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเดินข้ามไปซีกโน้นอีกนะครับ ซีกด้านโน้นนะครับ ก็มีนะครับไปดูซีกด้านโน้นนะครับ ตัวนี้ตัวกินพืชนะครับเนี่ยตัวสูงมากเลยนะครับนี่ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้ดูก็จะพาย้อนกลับมาดูนะครับ ตัวกินพืชนะครับ ตัวนี้ ชื่อเขาชื่อคามาราซอรัสนะครับนี่ ตัวสูงมากเลยนะครับ ใหญ่มาก ดูนะครับโน้มคอลงมาแล้วนู่น โอ้ มีลูกด้วยนะครับเนี่ย ลูกตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ลูกเขานะครับมีตัวแม่นะครับนี่ สูงมากนะครับ ผมว่าน่าจะ5 เมตรได้นะครับนี่ น่าจะ5 เมตรนะครับ 5-6 เมตรเลยนะครับ ความสูงนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม งานยังมีจัดอีกหลายวันนะครับ งานอยู่ที่นะครับ บุรีรัมย์นะครับ ไทยอารีนานะครับ บุรีรัมย์นะครับ ใครมีเวลาว่างก็พาลูกหลานมารับชมได้นะครับ ตอนนี้ครับ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างมารับชมก็ ติดตามดูในไลฟ์สด ของทางช่องนะครับ ได้ถ่ายทอดสดให้ดูได้เลยนะครับผม นี่ก็โตมากนะครับ เหมือนของจริงนะครับ เหมือนของจริงนะครับ ทุกตัวเลยนะครับผม เอายกมาไว้ที่ไทยอารีนาเลยนะครับ ตอนนี้ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวโตโตมากนะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอ้ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า ภูเวียงโกซอรัส ภูเวียงโกซอรัสนี่น่าจะมาจาก อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่เพราะว่าที่ขอนแก่นนะครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อยู่เหมือนกันนะครับ ผม มีกระดูกไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ใหญ่มากก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นะครับ โอ้โห น้องๆเห็นบางคนกลัวเลยนะครับนี่นึกว่าของจริงนะครับ มันเหมือนจริงมากนะครับ น้องๆบางคนนะครับ ที่มาเห็นนะครับ นี่เดินมาเห็นนี่ร้องเลยนะครับ นี่กลัวร้องเลยนะครับ คนก็กำลังเริ่มนะครับทยอยเข้ามานะครับที่ฝั่งโน้นนะครับ ยังไม่ได้พาเดินไปชมนะครับ นะครับ สนามช้างนะครับ ช้างอารีนานะครับพิกัดนะครับ ผม ช้างอารีนานะครับ ช้างอารีนาบุรีรัมย์นะครับยูไนเต็ดนะครับ ที่นี่เลยนะครับไดโนเสาร์นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่นี่เลยนะครับ ฮัลโหลโอ้คลองมาแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนของจริงเลยนะครับ นะครับมีโอกาสนะครับยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับถึงวันที่29นะครับก็มีเวลานะครับมีโอกาสก็พาลูกหลานนะครับมาเที่ยวชมกันนะครับผมก็เดินทางมาจากจังหวัดนะครับสุรินทร์เหมือนกันนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาเที่ยววันนี้นะครับผม ไอตัวมีปีกอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนี่ตัวเล็ก ตัวอะไรเนาะนี่ ดีมอโพทอนโพดอนนะครับดิมอโพดอนนะครับตัวนี้ มีปีกนะครับคล้ายๆนกคล้ายๆค้างคาวนะครับนี่ตัวเล็กก็มีนะครับนี่ <coughs> ด้านโน้นนะครับจะเป็นทางเข้านะครับผม <coughs> เดี๋ยวพามาดูซีกนี้อีกนะครับซีกนี้ตัวเล็กๆนะครับอยู่ซีกนี้นะครับผม แล้วเราจะพาไปเดินนะครับดูตุ๊กตานะครับตุ๊กตายางนะครับฝั่งโน้นอีกนะครับ ที่เที่ยวเยอะนะครับนู้นมีทั้งวงดนตรีก็มีนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับมาดูอะไรนี่ตัวอะไรเนาะนี่ ทูพันคันที่รัฐนะครับโอ้โห ครับดูนะครับตัวคล้ายๆนกนะครับมีปีกด้วยนะครับนี่ ฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้นะครับไม่ขยับเขยื้อนกระดุกกระดิกได้นะครับไม่สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ ตัวเล็กนะครับสำหรับตัวเล็ก ฝั่งนี้นะครับเสือเขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวดาบนะครับ ลองแล้วนะครับเสือเขี้ยวดาบตัวใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้ตัวอะไรอีกนะนี่ฝั่งนี้นี่ ตัวอะไรเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกินพืชนะครับเด็กๆนะ ร้องเย็บๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวกินพืชนะครับ กระดุกกระดิกได้เหมือนกันนะครับโอ้หายใจได้ด้วยนั่นน่ะ เหมือนหายใจเลยนะเนี่ยมันเกือบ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 นะฮะ โอ้โหนั่นๆๆโอ้มียุบมีพองนะครับสเตโกซอรัสนะครับนี่สเตโกซอรัสนะครับตัวนี้ น้องๆเคยเห็นหรือเปล่าครับผม ถ้าน้องๆนะครับถ้าท่านใดนะครับเห็นก็ น้องๆหนูๆคนใดเห็นนะครับในคลิปนะครับก็อยากมาก็ชวนพ่อแม่นะครับ พามาได้นะครับผมที่สนามนะครับไทยอารีนานะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ชวน พ่อแม่นะครับผู้ปกครองนะครับพามาชมได้นะครับผมงานยังมีอีกหลายวันนะครับผม ยังพาลูกหลานของท่านนะครับมาเที่ยวชมได้นะครับผมยังเหลือเวลาอีกอยู่หลายวันอยู่นะครับก่อนที่งานจะสิ้นนะครับจะถึงปีใหม่นะครับผม ครับมีโอกาสนะครับก็พา ลูกหลานนะครับท่านมา เดินเที่ยวชมแล้วก็ ดูนะครับสิ่งแปลกตานะครับก็คือไดโนเสาร์ยุค100 ล้านปีนะครับก็ กลับขึ้นมามีชีวิตมีสีสันอยู่ กับทุกวันนะครับ กับลานคอนกรีตบ้านเราเลยนะครับ นี่นะครับ มีแต่ตัวน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับทีเร็กนะครับ ทีเร็กทีเร็กนะครับทีเร็ก
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ 16 นาฬิกานะคะเวลาดีๆนะคะ
ทีเร็กนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นแรดใหญ่นะครับนี่แรดใหญ่นะครับ
เวลาของครอบครัวนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปรับน้องๆหนูๆจากโรงเรียนนะคะ ก็แวะนะคะมาเดินเที่ยวงานนะคะใน งานนะคะบุรีรัมย์เขาดาว 2025 Presented by เครื่องดื่มตราช้างและสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ดูครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังเดินทางเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มนะคะเดินทางเข้ามาเยอะแล้ววันนี้นะคะ ก็วันที่ 3แล้วนะคะสำหรับงานของเรานะคะของปีนี้นะคะก็
คนเยอะเหมือนกันนะครับนี่
2 วันที่ผ่านมานะคะ
ดูตัวนี้ทีเล็กนะครับ
ก็มีพี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะคะ
ทีเล็กนะครับตัวนี้
หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะเพื่อพักผ่อนนะคะ
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับท่านเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ผมก็พาเดิน ย้อนวนกลับมาดูนะครับทีเล็กนะครับ
หรือกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะคะ ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับบ้านนะคะก็
ขยับแล้วนะครับขยับได้ด้วยนะครับอาปากแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ
เชิญเลยนะคะเข้าชมฟร
ท่านใดนะครับยังมีเวลานะครับพอมีเวีลาก็พาลูกหลานนะครับ
นะคะประตูทางเข้าของเรา
มาเดิน เที่ยวชมนะครับ
จะอยู่ทางด้านต้นตาลตรงนี้นะคะ
ไดโนเสาร์นะครับ
แล้วก็ประตูทางออกเราจะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ
โลกล้านปีย้อนยุคมา อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับนี่
ก็เชิญเลยนะคะแต่ขอความร่วมมือนะคะท่านไหนที่มีอาหารและเครื่องดื่มมาด้วยนะคะ
สามารถนะครับมา รับชมได้นะครับเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับ
ต้องทานให้หมดหรือไม่ต้อง
ทีเร็กนะครับตัวนี้
ฝากวางไว้ด้านหน้านะคะ ที่มีโต๊ะและเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะคะท่านออกไปแล้วอย่าลืมวนกลับมารับของกลับคืนด้วยนะ
ไทแรโนซอรัสเร็กนะครับ อาปากเลยนะครับ หันคอหันเรือหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆครับลุงป้าท่านใดนะครับไม่มีเวลาที่จะพาลูกหลานมารับชมก็สามารถดูในไลฟ์สด ได้เลยนะครับผมหรือถ้าดูไม่ทันก็คอยไปย้อนดูนะครับผมจะบันทึกไว้ ให้ได้รับชมกันนะครับผม
ก็เรียนเชิญเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะกับ
ตัวนี้ตัวอะไรเนาะ
ลานกิจกรรมของเรานะคะซึ่งความพิเศษสุดนะคะปีนี้เรามีกิจกรรมมีศิลปะนะคะและมี
กัวโนดอนนะครับตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัวมีเขานะครับ
ความหลากหลายนะคะ
ดูนะครับ
ในบริเวณลานจัดกิจกรรมของเราตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์ตทอยนะคะที่ทุกท่านเห็นนะคะ ยืนเด่นอยู่3ท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงเนวินนะคะป้าเต่านะคะและนักฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรานะคะน้องๆนะแก๊งทันเดอร์นะคะหุ่นเป่าลมยักษ์นะคะ
มีเสียงร้องด้วยนะครับผมขยับตัวไปมาได้แล้วก็มีเสียงร้องนะครับ
ที่เป็นรูปช้างนะคะที่
นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามานะครับสำหรับอยากทักทายนะครับสอบถามก็สามารถคอมเมนต์นะครับหรือว่าทักทายได้นะครับผม
ปีที่แล้วใครได้มาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ส่วนดอกไม้เป่าลมนะคะทางด้านขวานะคะก็จะมีนะคะให้ทุกท่านนะคะเข้าไปถ่ายรูปกันได้ไปสัมผัสน้องๆจับตัวน้องได้นะคะ
ตัวนี้นะครับรูปร่างเหมือนนกกระจอกเทศมากเลยนะครับ
แต่อย่ารุนแรงนะคะ
แต่ ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเขาเป็นสัตว์นะครับ
โรไรเดอร์นะคะเจ้าแห่งความเร็วนะคะ
ยุคดึกดำบรรพ์นะครับนี่
ซึ่งปีนี้นะเราเป็นกระต่ายนะคะ
ขยับคอไปมาได้ด้วยนะครับผม
มาซิ่งกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะแก๊งนะคะหนุ่มๆจากซูซูแลนด์นะคะที่นั่งเก๊กหล่ออยู่ทางด้านซ้าย
นี่นะครับป้ายของเขานะครับชื่อเขานะครับ อีกนอนิดนะครับ คล้ายๆนกกระจอกเทศนะครับน่าจะเป็นรุ่นสมัยนะครับกระจอกเทศดึกดำบรรพ์นะครับ
ของเรานะคะ ซึ่งสาวกอีสปอร์ตก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ก็อีกหนึ่งแก๊งนะคะที่ได้รับ ความนิยมนะคะสาวๆต้องถ่ายรูปด้วยนะคะก็คือแก๊งตัวตึงจากสวรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นพระอิศวรนะคะพระนารายณ์นะคะจากช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังยูทูบชื่อดังนะคะซึ่งมียอดวิวหลายสิบล้านเลยยอด
ตัวใหญ่นะครับ
subscribe นะคะพระสุโมนะคะท่านไหนที่เป็นสายนี้ก็จะคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะช่วงหลัง6 โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะเราก็จะมีนะคะ โปรเจคชั่นนะคะ mapping ก็จะเป็นการถ่ายภาพขนาดยักษ์นะคะไปที่ตัวอาคาร Color Castle ของเรานะคะซึ่งเป็น ตัวอาคารที่ถ้าท่านไหนเคยมาจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เรานะคะได้เปลี่ยนนะคะจากสีน้ำเงินให้เป็นสีขาวนะคะเพื่อรองรับการแสดงและการถ่ายโปรเจคเตอร์ยักษ์ขึ้นไปนะคะ
ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับก็
ซึ่งยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากใครที่ยังไม่เคยดูอยากให้อยู่จนถึงค่ำนะคะ
พาย้อนกลับมาดูนะครับตัวนี้นะครับ
แล้วก็นั่งชมการแสดงนะคะ
ตัวนี้ลูกคอไปมาได้ด้วยนะครับ
ซึ่งไม่ได้มีให้ดูกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้น่าจะกลับไปเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จุดเด่นแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของงานบุรีรัมย์เขาดาวของเราทุกปีก็คือแก๊งไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งขนกันมานะคะ ทั้งสวนนะคะ เช่นเคยเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นขวัญใจน้องๆนะคะ ถ้าบอกว่าไปเที่ยวงานปีใหม่บุรีรัมย์นะคะ ก็จะต้องคิดถึงสวนไดโนเสาร์นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะทาง เราเรียกลานต้นตาลนะคะ ก็จะมีนะคะไทยไทยพาวิเลียนนะคะบูธนะคะจัดแสดงและจำหน่ายนะคะสินค้า ไม่ว่าจะเป็น art toy นะคะเสื้อคอลเลคชันคนบุรีรัมย์นะคะ art toy ต่างๆโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบนะคะของศิลปินไทย100%นะคะ ใครที่ชอบนะคะอะไรแนวนี้นักสะสมนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับไทยไทยพาวิเลียนนะคะ บริเวณบูธนะคะยังมีนะคะโต๊ะนะคะ แล้วก็มีภาพนะคะ ภาพให้น้องๆระบายสีได้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พาน้องไปนั่งระบายสีได้นะ มีกระดาษแจกมีสีให้นะคะ ก็ลองพาน้องๆเข้าไปดูนะคะเผื่อน้องๆจะชอบงานศิลปะนะคะ ถัดไปนะคะถัดจากตรงที่เรายืนอยู่ไปนะคะ ด้านในจะเป็นเวทีกลางนะคะ ซึ่งจะมีการแสดงทุกคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cover dance นะคะ ประกวดนะคะ cover dance เนาะคอนเสิร์ตนะคะมินิคอนเสิร์ตนะคะ การแสดงลูกทุ่งคอมโบนะคะ จากน้องๆโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ บุรีรัมย์เมกาสโตร์นะคะ วันนี้งานนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะ ตลอด 8 วันนะคะ ก็มาจัดบูธอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ขนสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะหมวกของที่ระลึกต่างๆนะคะ ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรารวมไปถึงนะคะ ของช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะ คอลเลกชันไหนใครยังไม่มีใครยังไม่ได้ใครยังตามหาแบบไหนอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูดิฉันเดินไปผ่านมาตะกี้กระเป๋าแบนไปเรียบร้อย เพราะว่าเขาลด 30% นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าดิฉันก็รอซื้อเสื้อเวลามีงานอย่างนี้นะคะ เพราะว่าลดราคาเยอะนะคะใครที่ตามหารุ่นไหนอยู่นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะที่ เมกาสโตร์นะคะหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะถัดไปนะคะตรงสนาม training นะคะ สนามซ้อมของเรานะคะ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เปิดให้เป็นนะคะ มาไม่รับ Coffee Camp นะคะ ร้านกาแฟร้านเด่นร้านดังนะ ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดนะคะ เราขนมาไว้ที่นี่หมดแล้วนะใครขับหาร้านไหนไม่เปิดที่นี่เปิดนะคะ ก็ใครที่สายชิลนะคะ สายกาแฟสายชิลสายแคมปิ้งนะคะ นั่งดื่มชิลๆนั่งทานอาหารชิลๆนะคะ เชิญได้ที่สนาม training อยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะของ จุดแสดงของเราตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีสดนะคะ จากน้องๆนะคะ ชมรมดนตรี ชมรมนักดนตรีจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งจะหมุนเวียนกันมาสร้างความบันเทิงนะคะขับกล่อมเพลงเพราะๆให้ฟังทุกค่ำคืนนะคะ บริเวณรอบๆนะคะของสนามช้างอารีนานะคะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ จะมีร้านอาหารนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเราคัดสรรร้านอาหารเด็ดร้านอาหารดังร้านอาหารอร่อยนะคะ สินค้าโอท็อปนะคะ ของคนบุรีรัมย์นะคะ มาไว้ที่นี่มากกว่า 380 ร้านค้านะคะ ใคร นะคะสายชิมสายช็อปนะคะพลาดไม่ได้เลยอยากให้เดินให้รอบสนามเลยนะคะ ฝั่งทางด้านทิศใต้นะคะ จะเป็นธีมงานวัด ใครชอบปาโป่งยิงปืนปาเป้านะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ หน้าช็อปเมกะนะคะ ในสนามช้างอารีนาของเรา ก็จะเป็นจุดนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนนะคะ ที่อยากเปิดประสบการณ์นะคะ ขี่ไดโนเสาร์นะคะ ไม่ว่าจะแบบซิ่งแบบเดินแบบนั่งอยู่กับที่มีหมดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากพาน้องๆนะคะ เข้าไปสัมผัสบรรยากาศนะคะการขี่ไดโนเสาร์ก็นะคะอยู่ทางทิศใต้นะคะของสนามเรานะคะ สำหรับกิจกรรมดีๆของเราอีกหนึ่งนะคะตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เวทีกาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 24 พร้อมกันเลยนะคะ ก็ อยากให้นะคะเป็นการ มาเที ยวที่ได้พบทั้งการความสุขนะคะ ความอิ่มนะ ก็อยากให้ทำบุญด้วยนะคะเราช่วยกาชาดช่วยเรานะคะเวทีกาชาดตอนนี้เปิดแล้วนะคะสินค้าไม่ใช่ของรางวัลนะคะของรางวัลที่ได้รับความอนุเคราะห์นะคะไม่ว่าจะหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่ขนมาเป็นของรางวัลสำหรับ เวทีกาชาดของเรานะคะใครชอบตกไข่ตักไข่ถูกแล้วนะตักไข่มาจากกาชาดนะคะ เพียงคูปองใบละ 20 บาทนะคะท่านมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า จักรยานนะคะยังไม่ได้อะไรเลยท่านได้ซักผ้าแน่นอนเพราะได้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ปีที่แล้วดิฉันจับ100 บาทได้ตู้เย็น2ประตูนะคะแต่ว่าเอากลับบ้านไม่ได้นะคะ ขายเลยนะคะเอาเงินกลับบ้านดีกว่า